Just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำนะคะไอติมนะคะจากปีโป้กันนะคะเพื่อนๆเราจะใช้แค่2อย่างกันนะคะก็จะมีตัวนี้เลยค่ะเป็นพุดดิ้งผลไม้รวมแบบนี้เลยนะคะ นี่เพื่อนๆจะใช้ปีโป้หรือใช้อะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆชอบนะคะอันนี้แล้วก็จะใช้ตัวนมเปรี้ยวนะคะคล้ายๆพวกยาคูอะไรพวกนี้นะคะนี่เลยค่ะ เราใช้แค่นี้นะคะแล้วก็มีแม่พิมพ์นะคะสำหรับการทำไอติมเนาะ นี่ค่ะวันนี้เราจะทำแค่4แท่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้อง แกะปีโป้นะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะใส่ในช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดการหั่นปีโป้กันเลยค่ะ มันจะมีสีชมพูสี ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่เพื่อนๆชอบสีอะไรนะคะนี่ เราจะแกะทีละอันนะคะแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อจะได้ใส่กับกระปุกได้นะคะค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้แบบนี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ แบบพอดีคำก็ได้นะคะแล้วก็ บีบลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ลองดูว่ามันเป็นชิ้นเล็กหรือยังถ้ายังไม่ก็เราก็ใช้มีดนะคะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเทใส่นะคะแม่พิมพ์นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะได้เนื้อแบบ เยอะนิดนึงนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างบนนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเท ตัวนมเปรี้ยวนะคะเหมือนโยเกิร์ตนะคะ แบบนี้เลยนะคะเทเข้าไปใน พิมพ์ของ ที่ทำ ไอติมเลยนะคะเราไม่ต้องเอาเต็มมากนะคะเพื่อนๆเอาแค่ถึงพอขอบพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ เยลลี่เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราใส่แค่นี้พอค่ะ แล้วเราเพิ่มเยลลี่ข้างบนนะคะ ด้วยสีนี้ เราจะใส่ข้างบนนะคะ เพิ่มนะคะ นิดนึงนะคะ ตบท้ายนะคะ เขาจะได้ไม่เหลวมากนะคะ เพื่อนๆ ใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ทำการนะคะ ปิดฝานะคะ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะคะ แล้วเรานำไปแช่ช่องฟิตนะคะ 1 คืนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอผ่านไป 1 คืนเราจะได้ไอติมแบบไหนค่ะ ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ คือน่ากินมากเลยค่ะ นี่ จัดเรียงเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คือไอติมที่เราทำนะคะ จากนมโยเกิร์ตแล้วก็เยลลี่นะคะ นี่เลยค่ะ หวานหอมเย็นชื่นใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ